หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิประบบเกม Draconia Saga แล้วก็ปล่อยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะครับ กลายเป็นว่ามีหลายท่านเหมือนกันนะที่รู้สึกสนใจเกมนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดโซน ซี หรือว่าภาษาไทยให้เราได้เล่นกันนะครับ มีก็แต่เซิร์ฟนอกที่สามารถเข้าไปเล่นได้นะ เลยทำให้ในวันนี้เนี่ยผมต้องหยิบยกในส่วนของ ห้า ข้อมูลหลักๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเนี่ยที่เราควรรู้บ้างก่อนที่ตัวเกมมันจะเปิดนะ เพื่อที่จะให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆกับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ก็คือในส่วนของการเลือกอาชีพนั่นเอง อาชีพในการเล่นเนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับ ทุกคนก็น่าจะสงสัยกันอยู่แล้วว่าเราเนี่ยควรที่จะเล่นอาชีพไหนที่มันน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็อย่างว่าแหละอาชีพเนี่ยมันจะมีให้เลือก ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีให้เลือกกันเยอะมากแค่ไหนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะมีสักประมาณ สี่ห้า อาชีพละมั้ง แต่สองอาชีพนี้รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่เข้านะครับ ถ้าเกิดว่าตอนเกมเปิดจริงๆอะนะ มันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า อาชีพเท่านั้น อาชีพที่เราจะเล่นแล้วมันดูแบบน่าเล่นก็จะมีตัวธนูตัวนี้นะครับ ทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้ว แล้วก็ตัวดาบที่เน้นสายความรวดเร็วอย่างพวก Assassin อะไรพวกนี้แหละครับ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเอาตามหลักแล้วเนี่ยมันก็มีความสามารถที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะ แต่จะให้เจาะลึกหน่อยนึงเนี่ยก็ต้องลองเล่นกันดูสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อาชีพพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีคลาสแตกต่างแยกย่อยไปอีกนะ หลังจากปลดเลเวลไปแล้วนะครับ มันก็จะมีอีกสองอาชีพที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปลงล็อกอาชีพไหน มันก็จะมีการอัพคลาสเพิ่มอีกสองขั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องลองดูว่ามันจะเป็นแบบไหน เป็น gunner ไหม หรือว่าเป็น archer อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบอกเป็นข้อๆไปนะ ทุกๆอาชีพเนี่ยก็จะมีสองสายให้เราเลือกเหมือนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สามารถไปลองเลือกดูกันได้นะ ในส่วนหัวข้อที่สองนะครับผมก็คือในเรื่องการสุ่มกาชานั่นเอง กาชาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้เราได้สุ่มนะครับ เป็น space ของตัวคล้ายๆสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ ที่สามารถเอาเข้าไปสุ่มได้ ซึ่งการสุ่มเนี่ยมันก็จะมีตัวการันตีให้อยู่แล้ว รวมไปถึงการเปิดกาชาหาตัวระดับโหดๆด้วยนะครับ มันก็จะมีตัวโหดเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหม จะมีตัวสีแดงขึ้นไปนะครับ ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ อะไรพวกนี้แหละครับ ตัวที่เรามีอยู่เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานแล้วก็เพื่อเพิ่ม damage ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีอาจจะเปิดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บเพชรไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราทำโดยใช้เพชร หรือแม้กระทั่งแบบอาจจะมีของรางวัลแจกขึ้นด้วยอะไรพวกนี้ครับ ค่อยๆเก็บไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายสุลต่านก็สามารถเปิดกาชาไปได้แบบรัวๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่า เราเนี่ยสามารถรีได้ทั้งหมดกี่รอบกาชาไหนมันแบบ work work บ้างนะครับก็จะไล่ๆไปนี่ระดับ เอส อาร์ นี่ระดับ R อะไรพวกนี้แหละครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะก็พยายามเลือกกันให้ดีแล้วกันนะครับในส่วนหัวข้อที่สามเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของภารกิจต่างๆแล้วก็พวก quest ประจำวันที่ต้องทำนั่นแหละครับหลักๆแล้วเนี่ยพวก quest เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามเลเวลที่เราถึงนะอย่างเช่นเลเวลสิบ สิบห้า ยี่สิบอย่างเงี้ยมันก็จะปลดตัวภารกิจมาเพียบเลยอย่างวันแรกเนี่ยถ้าเราลงไปถึงเลเวลสี่สิบปุ๊บนะครับภารกิจก็จะมาให้แบบ หกถึงเจ็ด ภารกิจเลยนะก็นั่งทำกันตาแตกเลยนะครับถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรือว่ามานั่งทำภารกิจพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่เขาทำมาก่อนเขาก็จะดันพลังไปได้ไงแต่อันนี้คือไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าใครทำไม่ทันเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัว quest หรือว่าภารกิจเนี่ยที่เราสามารถกดรับได้เลยทันทีหลังจากที่ข้ามวันไปแล้วนะมันก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี สำรองมาให้นะครับอันนี้ไม่รู้ว่า work หรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ต้องทำแบบนั้นแหละครับแล้วก็ในส่วนของตัวเวลาเนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยนะครับบางด่านที่มันต้องใช้เรื่องของเวลาจำกัดเห็นไหมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราลงตอนเที่ยงไม่ทันมันก็จะมีบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเพิ่มมาอีกอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่บางภารกิจนะครับมันก็ไม่ได้มีครบทุกอย่างอะนะและบางภารกิจเนี่ยก็จำเป็นต้องลงด้วยนะครับเพื่อดันพลังของเราให้สูงมากขึ้นด้วยอย่างเช่นภารกิจที่มันได้อุปกรณ์อย่างเงี้ยครับพวกสีแดงสีทองอะไรพวกเนี้ยก็ต้องมานั่งทำด้วยนะครับอันนี้คือหนักๆเลยนะภารกิจนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับก็พยายามวิ่งไล่ทำ quest ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็จะมีให้ทำด้วยรวมไปถึงระบบกิลด์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้นะครับในยามที่เราเนี่ยต้องการคนไปลงด่านหรือว่าภารกิจเคลียร์ quest ที่มันต้องใช้สี่คนขึ้นไปอะไรประมาณนี้แหละครับก็จะมีพวกนี้ด้วยนะในส่วนหัวข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเลยอ่ากิจกรรมพวกนี้นะครับมันก็จะมีเป็นรายวันบอกนะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดดูได้ที่ตรงคล้ายๆกับภารกิจหลักๆนั่นแหละแต่ว่ามันจะอยู่ในอีกช่องนึงนะครับมันจะอยู่แบบเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีภารกิจเพียบเลยครับให้เราไปทำนะอันนี้มันจะเป็นเหมือนลงด่าน อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าจะลงได้ทั้งหมดเนี่ยกี่โมง สองทุ่มยี่สิบถึงสามทุ่มเที่ยงสี่โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่เวลานี้คือไม่ต้อง fix มากแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นของเซิร์ฟนอกถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเราเปิดมันก็น่าจะปรับให้มันเท่ากันกับเวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละครับมันก็จะไล่มาอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีพวกนี้เยอะให้เราต้องมานั่งทำนะครับเนี่ยเพียบเลยหรือแม้กระทั่งการตีบอสก็เหมือนกันบอสเนี่ยมันก็จะมีให้ตีแล้วก็แถม drop ของโหดด้วยนะครับของพวกนี้เนี่ยมันก็เอาไว้ craft ในส่วนของอุปกรณ์ที่สูงขึ้นหรือว่าจะเอา drop เป็นแบบของสีทองเลยเพื่อที่เราใส่ได้เลยก็มีเหมือนกันครับก็ต้องมานั่งหาออฟว่าอะไรมันโหดบ้างมันน่าเล่นบ้างไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยทีละขั้นทีละตอนนะนะพวกภารกิจเสริมหรือพวกกิจกรรมเนี่ยมันมีให้ทำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ มีเวลาว่างๆนะครับก็มาทำให้มันครบเลยแล้วกัน มันน่าจะทำให้ดีของเราเนี่ยเติบโตได้ไวมากขึ้นด้วยนะครับ และในส่วนของหัวข้อสุดท้ายนะครับ หลายคนที่สงสัยกันนะว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันน่าเล่นบ้างนะครับ อาชีพอะไรที่มันเหมาะกับเราอะไรประมาณเนี้ย ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ เพราะผมเนี่ยก็ได้เล่นมาไม่ครบทุกตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าให้เทียบเรื่องความสามารถเนี่ยก็จะไล่ๆไปได้เลยนะครับ ตัวอย่างนักเวทหรือว่านักธนูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะไกล พวกนี้เนี่ยอาจจะได้เข้าตี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก damage ที่มันโหดนะ มันก็จะทำ damage ได้ไวมากขึ้นด้วย และรวมไปถึงพวกสายดาบที่ผมเล่นเนี่ยอย่าง assassin เนี่ยโอ้โหโดนจับตีบ่อยมากครับ แต่ damage ต้องถึงนะ ถ้าเกิดว่าเราเร่ง damage ไม่ทันเนี่ยเขาก็อาจจะไปรับพวกตัวพระหรือว่าตัว bard ที่เป็นนักดนตรีหรือแม้กระทั่งตัวดาบโล่ที่เอามาใช้งานในส่วนของการยืนแท้งอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับ ไม่งั้นนี่ในลงดันแต่ละรอบเนี่ยเวลาชนบอสเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ อย่างที่ผมลงแบบนี้ครับเห็นไหมนี่ถ้าเกิดว่าพลังฝั่งนู้นสองคนนั้นเขาไม่เยอะนี่ผมตีไม่ไหวแน่นอน ดูจากเลือดแล้วก็เหมือนจะตายแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่จะเล่นอาชีพที่มันแบบมีคนชวนลงดันเยอะๆเนี่ยก็พวกพระกับดาบโล่นั่นแหละครับหนักๆเลยนะนี่ไงร่วงไปแล้วครับ สรุปทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ห้า หัวข้อนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นเกมนี้แล้วก็ก็เตรียมพร้อมแล้วกันนะครับ Draconia Saga เนี่ยเดี๋ยวเตรียมเปิดให้เราได้เล่นกันและมีภาษาไทยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ